อู่เดอะซันขอพาดู 6 ล้อกลางติดเคนสภาพสวยๆ คันนี้เราเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับ เลด กระจังหน้าเลด แก้มเลดกระจกเลด สวยงามตามที่เห็น เลดนะครับ ยางยังใหม่สภาพ 80% ยางบิดโตนนะครับคันนี้ เก็บงานใหม่ทั้งคัน เคน ทานาโดซูเปอร์แซ300นะครับสภาพสวยใช้งานน้อย พร้อมด้วยกระบะ เหล็ก แผงข้าง 50 เซน เปิดได้ 3 ด้านซ้ายขวา แล้วก็ฝาท้ายนะครับ เรามีลังเครื่องมือให้ 1 ใบ นะครับ รถโดยรวมถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อย เก็บงานใหม่ทั้งหัวเก๋งทั้งกระบะนะครับ พาดูด้านท้าย ไฟท้ายใหม่ LED ซ้ายขวา ฝาท้ายเปิดได้นะครับเปิดข้างได้ นี่เลยครับ เก็บงานใหม่พื้นทาสีดำกันสนิมอย่างดี ช่วงล่างพ่นสีดำเงา ใหม่ทั้งคันนะครับ ยางหลังก็สภาพ 70% ยังสวยอยู่เลยนะครับ พาดูภายในหัวเก๋งครับ ภายในหัวเก๋งเก็บงานใหม่สะอาด สวยงามนะครับพร้อมใช้ไม่ต่างรถใหม่นะครับผมขอสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะครับ นะฮะสตาร์ททีเดียวติดง่าย เสียงดังนิดหนึ่งยังไม่ได้เก็บ รอบเครื่องยนต์ รถคันนี้สวย ราคาไม่แพงมีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน เพื่อนๆคนไหนสนใจรถ6ล้อขนาดกลางติดเคนสภาพพร้อมใช้งานไม่ต้องเสียเวลาไป เก็บงานไปหารถนะครับก็ติดต่อผมและทีมงานอู่เดอะซันได้เลยนะครับงานดีงานไวมั่นใจอู่เดอะซันขอบคุณครับ